ครับสวัสดีอยู่กับพี่ทิวดั้มซิ่งครับเฮ้ย อยู่กับมาร์คเทนครับ KOBELCO SK 200 Super XM รุ่น 10 นะครับ ทีมงานโซ่นุสาครับนานแล้วครับที่ไม่ได้เจอครับ ใครที่สนใจ ติดต่อจะติดต่อขุดสระล่องนาขุดโคกหนองนาติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวจะขอเบอร์เถ้าแก่ให้ครับ เป็นทีมงานที่เคยถ่ายนะครับ แต่ก่อนจะถ่ายรุ่น 8 นะครับ วันนี้มาเจอรถใหม่ครับ รุ่น 10 นะครับ10 ล้อวิ่ง 2 คันนะครับ เป็น KOBELCO ครับ
เอาว่ามันได้อยู่ว่าได้
ขออนุญาตเถ้าแก่แล้วนะครับ รถใหม่ครับ ว่าจะมาดูตั้งนานแล้วครับ เพิ่งได้มาดูครับเฮ้ย แนวใด โอ้อันตรายครับ ครับ รถใหม่ครับ ไม่แกะกล่องเลยครับนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันตรายครับเราต้องหลบครับ เดี๋ยวคนขับแกล้งครับ เดี๋ยวจะขอเบอร์เถ้าแก่ให้นะครับใครที่อยากขุดสระล่องนา ขุดโคกหนองนานะครับ ตีป่าเคลียร์ลิงอะไรก็ติดต่อมาได้ครับ รับถมที่ด้วยนะครับ ขุดสระถมที่นะครับติดต่อมาได้เลยครับ โอ้โอ้ยโอ้ย อันตรายครับ เกือบเลยเกือบไปแล้วครับเถ้าแก่ครับ เกือบโดนครับ โอ้อะไรครับนี่ คุยโทรศัพท์ไปด้วยเก็บผักไปด้วยครับ10 ล้อก็ฟูโซ่ครับ ไฟเตอร์หรือเปล่าครับน่าจะไฟเตอร์ครับคันนี้ครับ24
ครับ ครับ
อ้าวไม่ได้ยินครับ
ไอ้ถอยไปทางนั้นนั่นแหละเด้อ ถอยเสียบตั้งแต่ที่แปลงนี่ละที่เนี่ย ผมทั้งนี้ออกมาเลยจ่อออกมาเลย แม่นผมมันเต็มเลย
อ้าวถมที่นะครับ เดี๋ยวเราจะขอเบอร์เถ้าแก่ให้ เราต้องยืนถ่ายแบบนี้นะครับรถใหม่ครับโอ้โหเต็มกล้องเลย ฟูโซ่ครับไฟเตอร์ครับ กำลังจะว่าไฟเซอร์ครับโอ้โห ลิ้นพันแล้ว เป็น240หรือเปล่า กับฮีโน่นะครับคันหนึ่งครับเดี๋ยวเราดูคันนี้ก่อน ครับฮีโน่ครับ มาแล้วครับ โอ้แดดก็ร้อนครับไม่มีร่มเลยครับ ไปแล้ว1ตากน่าจะ12ตากครับ เท่าที่เคยถ่ายมาครับ12ตากนะครับ รถใหม่อะไรก็สวยครับ ใหม่ทุกอย่างครับ เมื่อกี้ยังไม่ค่อยถลอกครับ เมื่อกี้ก็ยังไม่ค่อยถลอกนะครับ ตอนนี้ทีมงานโซ่นะคะแยกเป็น2ทีมงานแล้วนะครับ อีกทีมงานหนึ่งอยู่บ้านอะไรนี่แหละครับ ก็ลืมละ เป็น KOBELCO รุ่น8นะครับ SK 200 Super M รุ่น8นะครับ แต่เรามาดูรุ่น10นะครับ <coughs> โอ้ ครับ ตักใส่10ล้อฟูโซ่ครับ แดดก็ร้อนครับ โอ้โห โอ้ต้นกระเดาบัง ต้นนี้บังนะครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ถมที่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ น่าจะถมที่ครับ ป่ารกมากครับ ถมที่ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอดูครับ ครับ ก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้พามาดูรถใหม่นะครับท่านผู้ชม เต็มแล้วครับ 12 ตักครับ น่าจะประมาณนั้น โซ่อนุสาครับ ทีมงานที่เราเคยถ่ายประจำนะครับ แต่เป็นรุ่น8นะครับ ตอนนั้น วันนี้เรามาดูรุ่น10กันบ้างครับ KOBELCO SK 200 Super ไม่ใช่ Super ว่างั้น SM ครับ รุ่น10ครับ อาจจะพูดติดขัดนิดนึงครับ ยังไงครับ เดี๋ยวเราดูรถ10ล้อเทดินกันบ้างครับ ฮีโน่ครับ 3M หรือเปล่า 3H นะครับคันนี้ครับ 3H นะครับ FM 3H นะครับ คันนี้ครับ เป็นรถแถวอำเภอบ้านดุงครับ แต่มาวิ่งร่วมกับทีมงานโซ่อนุสาครับ อ๋อ อะไรครับนี่ หนอนึกว่าติดนะครับนึกว่าตกล่องครับ เกือบแล้วเกือบได้เสด็จแล้ว ครับเท่าแก่ครับเดี๋ยวเราดูรถใหม่ครับเดี๋ยวจะขอเบอร์เท่าแก่ให้ครับ ครับ ยังก็เบียดต้นไม้เถอะล่ะ ครับ ขุดปูครับเฮ้ยเฮ้ย ครับ ดินก็ขุดง่ายครับ เราดูรถใหม่ครับ ไม่รู้จะบรรยายอะไรครับอย่างสวยเลย เขตตำบลธนรัตน์ใครอยากถมที่ขุดสระก็ติดต่อมาได้ครับ ทีมงานนี้งานเยอะครับมีแมคโคร2 คันนะครับ งานเยอะจริงครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วงานก็ยังเยอะนะ ไม่รู้ว่าปีใหม่จะหยุดหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่หยุดนะถ้ามีงานครับ แต่ก่อนจะไปหากินแถวบึงกาฬครับบึงกาฬหนองคายครับแต่ปีนี้ไม่เห็นไปนะครับยังไม่เห็นไปครับสงสัยจะ โควิดครับก็เลยไปไม่ได้ครับ ก็เลยหากินแถวบ้านไปก่อนครับ ตักใส่ฮิโน่ 3H นะครับ สมอหรือเปล่า ฮิโน่สมอหรือเปล่าครับคันนี้ รถใครก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอ้โห ฝุ่นครับ ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม เร็วมากครับคันนี้ครับ KOBELCO SK 200 Mark 10 นี่ครับ รถใหม่อะไรก็เร็วครับ ก็ดีครับ อือหือ ฝุ่นครับฝุ่น ไม่คิดไม่ฝันครับว่าจะได้ดูรถใหม่ครับ ได้ดูสักทีนะครับ Mark 10 รถใหม่ครับ อ้าวเต็มแล้วครับ วิ่งคอยกัน2 คันครับ เทปากบ่อนะครับ ถมที่ครับ ครับพังไปแล้ว
มาพี่กันแหละมาพี่กัน
ครับ อะไรครับ
ว่าจะเอาซื้อคู่สาไปดิที่แรกแม่อาจารย์ ลงมาพี่กันละลงมาทำความเข้าใจกับท่านนายกกัน
เดี๋ยวเราดู10 ล้อกัน ครับ
เพิ่นมาไอ้คู่เอาไว้ บัดนี้
อะไรครับ
แล้วว่าตัดเสียงกันนี่ เอาแต่พี่แม่นบ่
เออ
เอาแต่พี่ มา
ทำความเข้าใจกันก่อนครับ
มาขีดตา เอาตาไหนขึ้นหน่อยเอามันมีเร่งอยู่
ครับ
เอาแนว ผมยางมัดรถ
เดี๋ยวเราดู10 ล้อกันครับ
เดี๋ยวมามัดให้
เอาแนวโคตรแดง
แต่ว่าฟังทั้งนี้นี่ อยากให้ผม
โอ้ยผมบ้าขยายบ้าผมละ
เออผมมา
ถึงบ้านไม่อยากเขาขุดไปยังกลับขึ้นมาก็ปีนดินขึ้นเลย
เออกลับขึ้นมาจังเฮ็ด
เออมันก็บ่ได้เสียเงิน
มันก็บ่ได้อัน
ครับ
พวกเขาได้เอา 10 ล้อเท่
ผู้นั่นมันผมเคยขึ้นมาผมมันปีนขึ้นมาให้เขา
แม่นอยู่
คุณเป็นกระตักไปเลย
แต่ว่าทางออกนี่อยู่แล้วนี่
ครับ ครับขากลับผมปีนขึ้นมาเฮ็ดผู้ไปให้เขา
เดี๋ยวละ ทางวะบัดนี้เปิดตรงนี้บ่พี่หนุ่ย
ออกตัวจะผมให้
เอา
ครับมันก็เรื่องไม่ก็ได้เพราะว่าต้องทันทีข้าปีนึงก็ได้คิดว่าไปเรียน
เอาเลี้ยงกันนี่เราค่อยเริ่มตั้งนี่ไปก็ได้ย้ำนั้นค่อยปีนเข้ามาใส่นี่
จะเฝ้าเด้อจะเฝ้าเด้อ
เอาพิ้วนี่ละอ่ะ
เดี๋ยวเราดูก่อนครับ
โอ้รถไปผมหมู่บ้าน
ทำความเข้าใจครับ
โอ้ แต่ปีกักชอบไงล่ะพี่
เดี๋ยวเรา ดู เดี๋ยวเราค่อยรีวิวอีกคลิปครับรถคันนี้ เราดู การทำงานก่อนครับถือว่าดีครับการทำงานครับ ยังชอบเลยครับ แถวบ้านที่ผมได้ถ่ายแต่โกเบครับแถวบ้านมีแต่ KOBELCO ครับ รุ่นอื่นไม่มีครับ มีแต่โกเบครับ แถวบ้านครับ ก็บรรยากาศรอบๆก็รกครับ <laughs> ฟูโซครับไฟเตอร์ครับ ไม่รู้ว่าไฟเตอร์หรือเปล่าครับ หัวเหมือนฟูโซไฟเตอร์มากครับ <coughs> โอ้ย เนี่ย ทำความเข้าใจกันอยู่ครับ ก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรครับรถจอดครับ เดี๋ยวเราดู ไปเรื่อยๆครับ10 ล้อคันนู้นก็จอดแล้วครับ รถใหม่ ลงทำงานครับ ยังใหม่เลยนะครับยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ เอามาวันที่16นะครับ16ที่ผ่านมาเนี่ยครับ จากตัวแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะขอเบอร์เถ้าแก่ให้ครับ แต่เป็นคลิปหน้าครับขอเบอร์เถ้าแก่ครับ ใหญ่มากครับใบแท็กน่าจะ80 เซนหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ โอ้ไม่รู้จะบรรยายอะไรครับ การทำงานถือว่าดีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ